ค่ะ หนูชื่อน้องมะปรางอยู่ปสองอยู่ปหนึ่งทับหนึ่งค่ะ ตอนนี้จะมาสอนทำขนมขนมไข่นกกระทานะคะ
อ้าว
อืมอืมอืม
วัสดุอุปกรณ์
อุปกรณ์ที่ใช้ในการปรุงก็คือ มันมันเทศ ผงฟู แล้วก็
เกลือป่น
และแล้วก็น้ำกะทิ
กะทิ เกลือป่น
และก็ผงผง
แป้ง
ผงแป้งแป้งมันและแล้วก็เกลือนิดนึงค่ะ
เกลือป่น
อืมวิธีทำทีนี้
และวิธีทำขั้นแรก
มีมดด้วย
ก็คือเอาเอามัน เอามันมาปอกเปลือกแล้วเอามานึ่งเอามันมานึ่งแล้วเอามาปอกเปลือกค่ะ พอปอกเปลือกเสร็จแล้ว ก็เอามา
บด
บดบดให้เข้ากันค่ะ บดบด
ให้ละเอียด
ให้ละเอียดค่ะ พอพอบดเสร็จก็จะมีรูปร่างแบบนี้นะคะ พอแล้วแล้วก็จะเอามาคลุกกับแป้ง แล้วและ
มันส่วนผสม
ส่วนผสมเราต้องใส่น้ำน้ำน้ำตาล
แป้งมัน
และก็แป้งมันผงฟูแล้วก็เกลือนิดนึงและน้ำกะทิด้วยค่ะ
แล้วก็นวดนวดให้เข้ากัน
แล้วก็นวดนวดให้เข้ากันค่ะ
อืมมาอ่ะเราจะลงมือ
หนู
น้ำตาล
น้ำตาลใส
อื
่
ม
ผงฟูใส่ยัง
ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้วไม่ต้องใส่อีกเอามาน้ำกะทิเอามา
พูดไปด้วยดิ
น้ำกะทิมา
แล้วก็จะใส่
แล้วก็ใส่น้ำกะทิค่ะ พอใส่น้ำตาลเสร็จก็ใส่น้ำกะทิ
เอาเอานี้ใส่อ่าล้างมือหรือยังคะมือนวดเลยค่ะใส่เลยค่ะอืมนวดเลยค่ะเทเลยค่ะเทเลยค่ะปึ๊บอ่านวดเลยค่ะล้างมือแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ใส่ก่อน ล้างแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็นวดนวด
อืมเครื่องล้างมือยังครับ
น้ำอะไร
อืม
ฮะ
นวด
ก็นวดนวดให้เข้ากันค่ะ
อืม
นวดให้ละ
ฮะ
ละเอียดละเอียด
ไม่เห็น
อืม
อ๋อ
อ้าวพูดไปด้วยสิลูก
แล้ว เราต้อง
นวดนวดให้เข้ากัน
นวด นวดนวดนวดให้เข้ากันค่ะ
อืม
ต้องนวดจนกว่าจะ เข้ากันพอดีพอดี
เข้ากันเป็น ก้อนๆ
ให้เข้ากันเป็นก้อนๆค่ะ
มือออกก่อน
แล้วก็ใส่น้ำกะทิค่ะ
ค่อยๆใส่แล้วก็ค่อยๆนวด
ค่อยๆใส่แล้วก็ค่อยๆนวดค่ะ
นวด แป้งด้านข้าง
ติดมือ ตรงไหน แล้ว พอทำเสร็จก็จะออกมาเหลืองๆนิดนึงค่ะเหลืองๆแล้วก็จะค่อยๆทำให้เป็นก้อนแบบนี้นะคะ
นะนะ แป้งด้านข้างยังไม่โดนเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวแม่มาเขียนให้
มัดให้หนูด้วยนะ
อืม ข้าง
อยากนวดไหมล่ะ เอามือเข้าไปสิ โอ้ช่องมือเต็มแล้วเหรอเนี่ย
นะ
อาจจะหกไปนิดนึงนะคะ
อาจจะหกไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรค่ะ
ยุดไว้ ยุดไว้แล้วนะคอยทายต่อสต็อปนะว่ามันหยุดได้
ก็ทำเป็นแบบเชฟจะดีอะพ่อ
อืม
อืม